สวัสดีทุกคนเราจะพาทุกคนมาดูข้าวนาสามสีนะคะ อันนี้ก็สีที่มันพร้อมจะเกี่ยวแล้วนะคะ อีสีเขียวๆคึมๆนั้นมันเสียขี้ม้านั่นก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะ แต่ก็เริ่มและเริ่มและอีกบดนนะคะเป็นข้าวเหนียว และอีกฝั่งนี้นะหูสีเขียวอ่อนงามหลาย
แล้วต้นข้าวอย่างก็มาเกิดตรงนี้
มันยากหรือเปล่า สีเขียวอ่อนงามหลายเป็นข้าวเจ้านะคะ ซึ่งถอกนะ อันนี้เขียวๆที่อยู่หิมนี้เป็นหญ้านะส่วนไม่ใช่ข้าวแต่สวยพอๆกับข้าวเลยนะคะ เปรียบเทียบกันได้เลยว่าสวยพอๆกันนะ เออ งามหลายงามหลายนะคะ
งามแจ้งงามเลย
งามแต่งามว่างามปลาล่ำปลาเหลือ สองฝากฝั่งนี้นะคะ คนละพันข้าวนะทุกคน พันข้าวฝั่งนี้เป็นพันข้าวเหนียวที่เราจะเอาไว้เป็นข้าวปลูก หรือพันข้าวในการทำนาปังนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นข้าวนินเจ้า อ่าพรีเซนเตอร์เดินถกถกเสื้อไปนะคะ พรีเซนเตอร์เบอร์แปดทุกคนพรีเซนเตอร์เบอร์แปดจะไปเตะบอลที่ไหนไม่ทราบ แต่ว่าวันนี้มาทุ่งนาก่อนนะฮะ มา
มันก็เป็นตัวโปงใช่ไหม
ตรงนี้ที่มันเป็นจุงโป่งเพราะว่าข้าวมันไม่เกิดนะคะ เนี่ยจุงโป่งตรงนี้นะคะ
แล้วไม่ซ้ำ
เราไม่ได้ซ้ำเพราะว่ากล้าไม่พอจะซ้ำนะคะ เราเลยไม่ได้ซ้ำนะ อืม ก่อนหน้านี้ก็จะมีปลาค่อนนะ ไม่ได้มาถ่ายปลาค่อนให้เบิ่งแล้วอีพ่อเอาไปหลายโตอยู่นะคะเป็นกระคุกกระถางเลยทีเดียว ปลาค่อนยูโน่ปลาค่อน ก็ปลาในไฮนานั่นแหละอุ้ยแต่ว่าตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่โอกาสที่จะมีปลาค่อนมีนะเธอ
เป็นยาปลาคอน
เนี่ยมันมีน้ำอยู่เนี่ย โอกาสที่จะมีปลาขอนเนี่ยมีได้ ปลาขอนก็คือปลาช่อนปลาดุกปลาเข็งที่มัน อ่า น้ำมันบกลง มันขอนขอนหน้าขอนให้หน้าเหลือเหลือแองหน้าอ้อเจาะแล้วก็จะมีป่านั่นนะ <laughs> มันหนีหนีตายมาอยู่แอ่งน้ำอ้อเจาะในในไหนาเขาเรียกว่าปลาขอนนะเออนี่มีโอกาสมีปลาขอนนะนี่เพราะว่าน้ำยังมีอยู่ อ่ะ แล้วโอกาสต่อไปเราจะเดินทางกลับสำนักเราแล้วนะ <laughs> อันนี้นะที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะจริงๆแล้วมันพอที่จะเกี่ยวแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ยพอที่จะเกี่ยวแล้วแต่เรารอเพื่อนตรงเนี้ยที่ยังเขียวอยู่ เพราะตรงนี้เป็นหน้าสามเนาะมันก็เลยเขียวสาอันแก่สาก็มูนะคะเนี่ยหน้าสามนะ ทางตรงกลางนี่เป็นหน้าวานมันก็เลยแก่แล้วนะคะแก่เร็ว ไอ้ที่ซ้ำเนี่ยคือซ่อมแซมเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลา พอสมควรนะคะอ่ะ ก็ประมาณนี้โดยประมาณพอสังเขป อ่ามีนะข้าวปีนี้นะคะไม่ค่อยสวยงามแต่ก็พอกินได้นะคะพอได้กินเฮ้ยพูดผิดพูดถูกอ่ะไป ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะก่อนไปให้ชมบรรยากาศยามมื้อแลงของ อ่าของที่นาคำนานค่ะ ดงบักกล้วยน้อยค่ะ มีปลูกขาด้วยนะ แล้วก็มีปลูกบักเขือด้วย บักกล้วยก็ยังมีอยู่ปนเนืองๆนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอเค ปลาก็ยังมีอยู่นะในสระแต่ว่ามันไม่มาโชว์ให้เราเห็นนะฮะ โอ้ยห้ามตัว ลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ